สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับหนูเจนจ้าในเกม Home Sweet Home Survive ค่ะ วันนี้เจนมากับติมนะคะ ติมเป็นใครก็ไม่รู้ โอ๊ย ติมขา ติม เฮ้ยอยากกอดติมจังเลยอ่ะ เออ แล้วเพื่อนไปไหนกันอ่ะนี่ใครอ่ะ นิพา วันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะมาจุกนะ เดี๋ยวฉันวิ่งไปหาผีก่อน ผีตัวอะไรไม่รู้เลย ไม่น่าจะได้จุกหรอก พูดไปงั้นแหละ จุกไม่เก่ง อยากวิ่งหาติมมากกว่าตอนเนี้ย โอเค เราได้ตะปูตรงนี้มีพิธีนะ เดี๋ยวเราหาของไปเรื่อยๆก่อน ในตี้วันนี้ไม่มีตัวติดเบต้าสักตัวเลย อ๋อ มี มีใครอะอ่องเหรอ อ่องติดเบต้าปะ อุ๊ย เบล อุ๊ย เดี๋ยวฉันไอ้นี่ให้ ติมขาออกมา ติม ติมออกมา ติม ติมไปค่ะ เดี๋ยวฉันรอ เอาติมขึ้นข้างบนเหรอ โอ๊ย ติมเจ็บแล้วอ่ะทุกคน ฉันเป็นห่วงติมจังเลยอ่ะ เอาอีดอกนี้พา ไปทำอะไรมาคะ งง อยู่ดีก็หน้าแดง รีบเซตพิธีก่อน ฉันว่าติมไม่น่ารอดแน่เลย อีเบลมันเหม็นความรักอะเนาะ เห็นคนมาด้วยกันแล้วแบบว่าเห็นคนรักกันไม่ได้เลยเบลอะ ถ้าฉันวางไว้ตรงนี้ อุ๊ย วางสิ เออ จะไปกด F ทำไมงง เออ อีเบลมันเหม็นความรัก เห็นคนรักมาด้วยกันไม่ได้เลย เบลอิจฉาแหละดูออก ข้างบนมีพิมีพิแท่นพิธีเหรอ มาเดี๋ยวฉันขึ้นไปปักเอง อึ๊บ นี่ไง นิพาสวดค่ะ โอเค เราต้องทำพิธีให้ได้ อย่าให้ทีมต้องเสียใจ ทีมอุตส่าห์จุให้พวกเรานะ นิพาผีมาไหมวะ ทำไมมันกระพริบกระพริบเมื่อกี้ นิพายานทิพย์ค่ะ อุ้ย สามีฉันแข็งแรงมากเลยอ่ะ จุกได้นานมาก ว้าย ไม่อีเบล อุ้ยเข้าตู้ก่อน เออนางไม่ตามโดดลงมาเจ็บเฉยๆ กีกระแทกพื้นค่ะเมื่อกี้ สายสิญจน์ยังไม่ผูกตอนนี้ เหลืออีกพิธีหนึ่งอ่ะแต่ฉันวางตะปูไว้ตรงนั้นแล้ว พี่พานี่ไปลูก วิจุดแล้วเหรอ วางไว้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เพื่อนเพื่อนอุ๊ยตรงนี้มีหีบทอง ฉันจำได้ว่าตรงนั้นฉันทิ้งตะปูไว้เหลือแค่ปักธูปอย่างเดียว ตอนนี้หน้าแดงกันสองคนนี่พาน่าจะจุกอยู่นะ โอเค ถือว่าดีนะเนี่ยเพื่อนกด กดมาร์คผีให้เราตลอดเวลาเลย เดี๋ยวฉันไปเอาพิธีนู้นก่อนดีกว่า ตรงนี้มีน้ำวิ่ง เซตพิธีนี้ เอ้ย พิธีนี้ดีกว่า แต่เมื่อแต่ฉันน่าจะเซตพิธีตรงนั้นมากกว่านะมันน่าจะแบบวิ่งวิ่งแยกได้สองทาง ทางหนึ่งก็มุดท่อทางหนึ่งก็ออกประตูอย่างเงี้ยตรงนี้มันมันแคบยังไงไม่รู้ฉันเซตผิดแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันหาของก่อนติดไม้ติดมือเผื่อผีมา เอ้ยดอกเซตสี่พิธีเลยเหรอ ได้น้ำยาวิ่งว่ะ
สัจจะสเพทวะสาเชวะอลวกทโยปิยะคะคังตลัมปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสัพพสาวชิราวุธังเวสุวรรณสัคคทาวุธังอลวกสั
อุ๊ยมีคนเจอยาแล้วรีบไปฉีดยาค่ะทุกคนเราจะได้มาสู้กับผีต่อ
ยามานัสสนายานาวุธังหิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพะทนะภะกัสสะสัพเพทวะ
เออ perfect skill
อลวกทโยปิยะคะคังตลัมปตังทิสวาสัพเพยขา
ติมค่ะ ติมเธอพาผีมาหรือเปล่าอ๋อง
วชิราวุธังเวสุวรรณสัคคทาวุธังอลวก
อ๋องสูงเท่าเจนเลยเหรอ
สัทธังยามานัสสนายานาวุธังหิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพะทนะภะกัสสะสัพเพทวะปิสาเชวะ
หรือว่าอ๋องสูงกว่า อ๋องนี่หน้าตาคล้ายๆกับเออ
วกทโยปิ คะคังตลัมปตัง
โอ๊ยเบลโอ๊ยตีฉันทำไม อ๋อ โอ๊ย ไล่อ่องละ อุ๊ย เห็นเหรอ เนียนแล้วนะ ว้ายหน้าแดงมาเลย อึ๊บ เข้าตู้นะเบล นี่แน่หน้าแหกนะเบล อึ๊บ เบล เบลไม่มีดูดนะคะ เข้าตู้นะเบล นี่แน่ นี่แน่ <laughs> เบล เบลอย่าทำแบบนี้ เฮ้ย เบลอย่ามาเอาฉันนะ เอ้า ล่าสุดเบลหายตัว